การเสียชีวิตอย่างปริศนาของหนุ่มไต้หวันคนหนึ่ง
ครับ
แปลกมากเพราะว่าลักษณะที่เขาถูกฆ่าเนี่ยเป็นการถูกทุบหัว
อืม
มัดร่างเอาไว้ทั้งร่างคือมัดทั้งข้อมือและข้อเท้า
ครับ
ถูกพันธนาการเอาไว้อย่างน่าสยดสยองทีเดียวนะคะเสียชีวิตอยู่ในโรงแรมย่านอุดมสุขตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งแกะรอยไล่ล่าผู้ก่อเหตุอยู่ค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าไปพบศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยสภาพคือนอนคว่ำแล้วก็ถูกมัดมือไพล่หลังข้อเท้าถูกมัดด้วยเชือกฟางต้นขาถูกมัดด้วยเข็มขัดส่วนช่วงเอวก็ถูกมัดเข็มขัดแล้วโยงมาล็อกที่มือที่ไพล่หลังเอาไว้คือลักษณะมันแปลกมากจริงๆในขณะที่ส่วนของศีรษะค่ะถูกสกอตเทปสายพันเอาไว้รอบๆบริเวณปากก็มีสกอตเทปปิดอีกหลายชั้น
อืม ครับ
ใบหน้าลักษณะคือมีแผลถูกตีด้วยของแข็งตรงหัวคิ้วข้างขวาแตกนะคะเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนี่คือสภาพศพของนายชูอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นหนุ่มไต้หวันเสียชีวิตอยู่ในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งที่ย่านอุดมสุขส่วนบรรยากาศหรือว่าสภาพของห้องก็พบร่องรอยของการรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายแต่ไม่พบทรัพย์สินอะไรค่ะตำรวจเก็บหลักฐานทั้งหมดเรียบร้อยตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิตเข้ามาพักห้องเกิดเหตุตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนมาอยู่ลำพังเนี่ยสภาพห้องเป็นแบบนี้
ครับ
หรือค้นกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะข้าวของเหมือนมีการต่อสู้กัน
อืม ครับ
ลักษณะแบบนี้เมื่อวานตอนเที่ยงแม่บ้านเนี่ยเขาขึ้นไปทำความสะอาดเขาก็ยังเจออยู่นะคะเห็นนั่งเล่นคอมพิวเตอร์เห็นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องพอช่วงสายๆวันนี้ปรากฏว่าเพื่อนของผู้ตายติดต่อมาบอกว่าเข้าไปดูในห้องหน่อยได้ไหม
อืม
เพราะว่าติดต่อไม่ได้เลยปรากฏพอเข้าไปเจอก็อยู่ในสภาพเสียชีวิตแล้วผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าบอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นฆาตกรรม
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดสำคัญมากทั้งขาเข้าขาออกเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่งเข้ามาที่ไทยไม่กี่วันนะคะแล้วก็กำลังตรวจเช็คกับทางตม.พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีค่ะผู้บังคับการสืบสวนนครบาลได้เรียกประชุมชุดสืบสวนนะคะโดยระบุว่าผู้เสียชีวิตเดินทางมาไทยนี่เป็นครั้งที่สี่แล้วยังไม่ทราบว่ามาทำอะไรแต่มีข้อมูลว่ามีกลุ่มชาวต่างชาติผิวสีสองคนเป็นชายชาวเอเชียไม่ทราบสัญชาติอีกหนึ่งคนเข้ามาเกี่ยวข้องและพัวพันส่วนที่มีกระแสข่าวว่าไปพัวพันกับคดีค้ามนุษย์รวมไปถึงฉ้อโกงในบ้านเกิดอันนั้นเป็นคดีเก่าค่ะซึ่งได้รับโทษไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่เดินทางมาประเทศไทยครั้งแรกนะครับ จากข้อมูลจากตมเนี่ยเดินทางมาเป็นครั้งที่สี่แล้ว แล้วก็จะมาพักอยู่เพียงไม่กี่วันนะครับ ก็ขอเวลาให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยมีชาวผิวสี ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวผู้เสียชีวิตครับของต่างประเทศเนี่ย ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยมีประวัติอาชญากรรมเป็นประวัติที่เขาถูกรับโทษแล้ว ไม่ได้มีหมายหมายแดงนะครับเรามีเป้าหมายอยู่ครับเรามีเป้าหมายก็ขอขอเวลาชุดสืบสวน ของสืบนครบาลกับของบกนห้าใช้เวลาในการสืบสวนสักพักครับ